คาบแรกเราเรียนอะไรคะ
Good morning ค่ะ student Good morning ค่ะ
Good morning teacher.
Good morning teacher 你好老师สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะน้องโจขยับมาใกล้ๆสิลูก ขยับมาเข้ากล้อง สวัสดีค่ะ How are you today?
I am okay
I am happy and you?
and you?
I am happy too ค่ะ What day is today?
Today is Wednesday the
เอาหน้าไหนหน้าไหน
The อะไรเอ่ย
22
เธอเรียนอะไรอ่ะ
of
แมทเหรอ
September 2021.
ตอบ the อะไรนะ
โอเค How is the weather today?
เอาแมทอันไหน
The
The weather
อ่ะ
weather
today
อันเนี้ยเหรอ
is cool.
หนังสือแบบฝึกหัดครับ เล่มสีฟ้า
and cloudy.
Cool and cloudy เหรอ
นี่ไง
At school sunny นะคะ
ร้อน
Today
เธอเพื่อนเรียนถึงไหนแล้วอ่ะ
we learn subject นะคะ math
หืม
จะหมดเล่มแล้วครับ เดี๋ยว teacher สอนย้อนหลังให้จะหมดเล่มแล้ว อ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ
Teacher
เดี๋ยวเราไปทบทวนประโยค conversation กันก่อนนะคะ
เออ
EP 120
ขอ
Conversation
เออ
ลืมแนะนำไปลืมบอกนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาเรียนกับเราด้วย คุณโจอี้คุณต้องอ่าน conversation ไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ
อ่านไม่เป็นอ่ะ
อ่านเป็นอ่านตาม teacher โอเคไหมคะ อ่ะโอเคอาจจะเห็นว่าเพื่อนมาเรียนด้วยนะคะ
อ้าวไม่มีจอนเหรอตอนนั้นยังเห็นจอนเลย
คุณจอนวันนี้ยังไม่เข้า เดี๋ยวเพื่อนก็ค่อยๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณออมสินก็ยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวคุณออมสินก็เข้ามาสายๆ เพื่อนเข้าไม่พร้อมกันลูก
แล้วท็อปได้เข้าไหมอ่ะ
ท็อปไม่ได้เข้าเลยค่ะ
เพราะว่า
ท็อปไม่สะดวกเข้าเรียนออนไลน์ค่ะ
เอิ่มท็อปเขาไม่ค่อยสะดวกเขาแบบยิ่งไม่สะดวกเลยมากๆเลยเขาไม่สะดวก
อ่ะ
เทียนอ่ะ
เชนก็ไม่มาค่ะ
เขาไม่
หรือแก
อ่ะ
เขาไม่สะดวก
โอเค มาเรามาทบทวน conversation นะคะ ประโยคแรก Who want to play hide and seek?
วัน
Who want to play hide and seek?
อ่ะคุณโจอ่านค่ะ Who want to play
Who want to play
hide and seek?
hide and seek?
I do. I like to play.
I do. I like to play.
อ่านเด็กๆอ่านด้วยค่ะ
I do. I like to play hide and
I do. I like to play.
Hide and seek.
Hide and seek.
ทำไมมีแต่คนเหมือนง่วงนอนเลยอ่ะ
How many are we ยังเช้าอยู่ค่ะ เพื่อนยังไม่ตื่น
How many are we?
How many are
อ่านด้วยสิลูก We are 10 player.
We are 10
We
We
are
player.
10 player.
player.
That's good.
That good.
That's good.
That's good.
Let's play in the gym.
Let's play in the gym.
Let's play in the gym.
Gym gym.
Let's go quickly.
Let's go quickly.
Let's go quickly.
Who will be the catcher?
Who
Who will be the catcher?
will be the catcher?
Let's do the rock.
Let's do the rock.
Let's do the rock.
Paper, scissors.
Paper scissors.
Paper, scissors.
Okay, now
Okay, now
Okay, now.
I am the catcher.
I am the catcher.
เอาดูอันนี้ด้วยสิลูก Okay, you stay here.
Okay,
Okay,
And we go high.
And we go high.
And go high.
อ่ะโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวน conversation นะคะอ่ะวันนี้teacher ขออนุญาตใส่แมสนะคะ กลัวความปลอดภัย ห่วงความปลอดภัยของคุณโจอี้ด้วย หายใจออกไหมลูก เราต้องใส่แมสนะคะ
ออก
เราอยู่ด้วยกันเราต้องใส่แมสอยู่ตลอดนะคะ
เธอ
หนักจังเลย
เธอขายของอะไรอ่ะ
ไม่ครับ
โอ้ดีเลยจะเอาขนมมา
อืมได้อะของหนูได้
โจได้ห่อข้าวมาไหมอ่ะ
อ่ะ
พอ
ห่อเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ มีใครอยากมาอีกไหม มีใครอยากมาเรียนกับ teacher ที่นี่ไหมคะ
อยากไปจังเลย
หนูก็อยากไป
หนูไม่อยากไปค่ะเพราะว่าจะได้ใส่
อ่ะอยากมาก็มาวันไหน
ไม่มีใครมาหรอกเธอ
เดี๋ยวเพื่อนก็มา
ก็อยากไป
วันไหนอยากมาหนูก็ให้ผู้ปกครองมาส่ง วันไหนที่ไม่อยากมาหนูก็อยู่บ้าน
ใส่ชุดอะไรก็ได้
ใช่ ใส่ชุดอะไรก็ได้
Teacher คะโจไปทุกวันเลยเหรอคะ
อยู่ที่ความสะดวกของคุณโจค่ะ ถ้าสะดวกมาทุกวันก็มาทุกวันได้
สะดวก เธอ
ใช่สะดวก
ยังไงพ่อก็ให้สะดวก
โอเคค่ะถ้าสะดวกมาทุกวันมาทุกวันได้เลยนะคะ
อยากไปเล่นกับเพื่อน บ้านอยากไปเล่นกับ
เสาร์อาทิตย์
แล้วถ้า
เพื่อน
มาไหมอ่ะเธอ
ไปหมดห้องนี่โค
ไม่เสาร์อาทิตย์เราหยุดค่ะ
ติดเหรอ
เย่
อะไรนะคะลูก
ถ้าไปหมดห้องนี่โควิดไม่ติดเหรอคะ
ไม่ติด
ถ้าเรามาเยอะเราก็ต้องป้องกันตัวเอง teacher ก็จะให้นั่งแยกแยกแยกห่างๆเลยนะคะ แต่วันนี้ก็คุณโจมา คือไม่ได้ห้ามว่านักเรียนไม่มาอะไรอย่างนี้นะคะ
ไปอ่ะ
จะเปิดเทอมแล้วเหรอ
ยังเลยครับ
อยากไป
ไม่ใช่ไม่เราไม่ได้ปิดเทอมนะคะความเข้าใจของนักเรียนคิดว่าแบบตอนนี้เราปิดเทอมจริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่ได้ปิดเทอมนะคะลูก เราเรียนตามปกติแต่เราเรียนแบบออนไลน์
Teacher
no on site นะคะ ถ้า on site คือเรามาเรียนที่โรงเรียน แต่เราเรียนออนไลน์เปิดเทอมปกติ teacher ก็สอนปกติเพื่อนเข้าห้องคะ
Teacher คะ โรงเรียนเราได้สอบไหมคะ
ไม่
ไม่ได้สอบค่ะ
ไม่ได้สอบ
แต่ teacher จะเก็บคะแนนจากงาน
เย้
จากที่ teacher เรียกถาม จากการส่งงานของนักเรียนเนี่ยแหละค่ะ ไม่สอบนักเรียนอย่าดีใจ นั่นมันหมายความว่าถ้างานนักเรียนไม่มี คะแนนก็ไม่มี
แล้วก็จะตกซ้ำชั้น
เข้าใจไหมคะ
โอ้ตายแล้วหนูมีงานค้างด้วย
อย่างที่บอกว่า
ก็ มีตกซ้ำชั้นไหมอ่ะ
ไม่มีครับ แต่จะได้คะแนนน้อย
ก็
อย่างที่บอกว่าคนที่เคยได้คะแนนเยอะๆตอนมาเรียน คือพอคุณมาเรียนใช่ไหม
น้ำอิง
คุณทำคะแนนได้ คุณเรียนได้ แต่พอ เปลี่ยนอิริยาบถเป็นเรียนออนไลน์ คุณไม่ใส่ใจ คุณไม่มีงานส่ง แต่คนที่เขาเรียนไม่เก่ง แต่เขาพยายามที่จะทำงานส่ง ส่งงานตลอด อ่ะ อันนั้นเขาก็
ได้คะแนนเยอะ
จะมีคะแนนตรงนั้นมานะคะ
ไม่เห็นจะมีใครเปิดไมค์เลย
เพื่อนไม่เปิด นักเรียนเน็ต teacher ไม่ดีเหรอ หรือว่ายังไงทำไม delay จังเลย
เปล่าครับเมื่อกี้หนูล้างมือหนูก็เลยปิดไมค์ปิดกล้องก่อน
นักเรียนเปิดกล้องมาเรียนกับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวคุณโจเขาจะได้เรียนด้วยสนุกนะคะ เห็นหน้าเพื่อนจะได้เรียนได้สนุก
ไม่เห็นสนุกเลย
สนุก
เปิดทุกวันค่ะ
มาเปิดมาลูกมา
โจก็เปิดทุกวันนะ
เนี่ยแหละ ข้อหนึ่งที่จะหักคะแนนเพราะนักเรียนไม่เปิดกล้องไม่เปิดไมค์มาสนทนาโต้ตอบกับ teacher เนี่ยแหละ
หักเลย
ใช่พาขวัญด้วยอันดับแรก
ไม่
กีตาร์เห็นจะเปิดมาสักที
เดี๋ยวหนูมา
กีตาร์ก็ไม่เปิดนะคะ teacher ไม่เข้าใจว่าทำไม Google teacher เกิดข้อผิดพลาดเนี่ย อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันในวิชา Math นะคะ Math มาทำอะไรเอ่ย เราเปิดไปหน้าที่ what page คุณโจ
นาที20
100
121.
21 นะคะ
แล้ว
121 หน้าที่100
21
121 นะคะ หน้าที่ 121 พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม 1 นะคะ ข้อ 1 พัชรีมีหนังสือเรียนหนา 17 มิลลิเมตร 17 มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนคะ
7 มิลลิเมตรเท่ากับ
นี้เท่ากับ
1เซนกับอีก เซนกับอีก7มิลลิเมตร
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอะไร 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตรนะคะ ว่าไงคุณโจ เดี๋ยวหนูต้องจำกับเพื่อนด้วยนะคะ เราเรียนเรื่องการวัดความยาวนะคะ 1 เซนติเมตร เท่ากับ 10 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นมิลลิเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรนะคะ 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นแล้ว 17 เซนติเมตรนะคะ 17 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร กับอีก 7 มิลลิเมตรนะคะ 1 เซนติเมตร มีความหนาขนาดไหน ดูจากไม้บรรทัดนะคะ ดูจากไม้บรรทัดนักเรียนเห็นไหม
ไม่เห็น
เปิดมาหน้าที่เรียนสิคะ เปิดจอที่เรียน
หน้าไหน
เปิดจอที่เรียน ของคุณโจก็มี1เซนติเมตรค่ะไหน1เซนติเมตร no อันนี้1นิ้ว1เซนติเมตรฝั่งนี้ นักเรียนจะเห็นว่าในไม้บรรทัดของเรานะคะจะมี ฝั่งที่ มีเป็นช่องถี่ๆแบบนี้ถ้าแบบนี้
ค่ะ
เป็นเซนติเมตรนะคะ เริ่มจากศูนย์การวัดนะคะเริ่มจากขีดตรงศูนย์ไม่ใช่ขีดตรงไม้บรรทัดพอดีนะคะ เริ่มจากศูนย์ช่องนี้คือช่องเซนติเมตร ส่วนข้างล่างที่เป็นช่องห่างๆกันนะคะ ใช้หน่วยความยาวนะคะเป็นนิ้ว นะคะเป็นนิ้ว ตรงนี้เป็นเซนถ้า teacher ให้วัดความยาวเป็นเซนติเมตรนักเรียนต้องเอาด้านนี้นะคะเพราะไม้บรรทัดเรามีวัดความยาวได้2ด้านใช่ไหม มีวัดความยาวได้2ด้านถ้าบอกให้เป็นเซนต้องด้านนี้17มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนกับอีก7มิลลิเมตรเราก็ต้องดูนะคะ1เซนจาก0ไปเลข1อันนี้คือ10มิลลิเมตรเพราะว่า1เซนมีกี่ขีด1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่10ขีดแต่ละขีดก็คือ1มิล แต่ละขีดนะคะแต่ละขีดก็คือ1มิลลิเมตรอันนี้1มิลลิเมตร2มิลลิเมตร3มิลลิเมตร4มิลลิเมตร5มิลลิเมตร5จะขีดยาวที่สุดในไม้บรรทัด5ตรงกลางจะขีดยาวที่สุดแล้วก็6 7 8 9 10 10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร เพราะฉะนั้น17เซนติเมตรก็คือ1เซนติเมตรแล้วก็นับไปอีกกี่ขีด นับไปอีกกี่ขีดคะ
ไปอีก7 ขีด
7 ขีด
นับ
ใช่แล้วค่ะนับไปอีก7ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ ประมาณนี้ตรงนี้ขีดยาวกว่าเพื่อนคือ5พอดีแล้วก็นับมา6 7 8 9 10มิลลิเมตรนะคะช่องนี้ขีดเล็กๆคือมิลลิเมตร แล้วก็ช่องใหญ่คือเซนติเมตรนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามิลลิเมตรจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดใช่ไหมคะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด รองมาก็จะเป็นเซนติเมตรนะคะเซนติเมตร เมื่อเป็นเซนติเมตรแล้วก็จะเป็นเมตร100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรเพราะฉะนั้น1ไม้บรรทัดของเรานะคะ มีทั้งหมด30เซนติเมตร เท่ากับ1เมตรไหม เท่าไหมคะ นักเรียนเปิดไมค์ตอบด้วยสิลูกไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มผู้ปกครองเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เท่าค่ะ teacher ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่านะคะกี่ไม้บรรทัดถึงจะเท่ากับ1เมตร
ประมาณ
3ไม้บรรทัดถูกต้องคุณ3กับอีกกี่เซน3ไม้บรรทัด3ไม้บรรทัดเนี่ยจะเป็น90เซน 90 เซนบวกกับอีก10เซนติเมตรเพราะฉะนั้น3ไม้บรรทัดกับอีก10เซนติเมตรจะเท่ากับ1เมตร
14
นะคะ อ่ะโอเคไหนมาตอบคำถามข้อที่1นะคะ มีหนังสือเรียนหนา17มิลลิเมตรแม่มีหนังสือนิตยสารหนา14มิลลิเมตรนั่นก็คือกี่เซนติเมตรคะ
ก็10เซนติเมตรกับ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ10 เซนติเมตร
1 เซนติเมตรกับอีก4มิลลิเมตรใช่ไหมคะ หนังสือของใครหนากว่ากัน
หนังสือของพัชรีหนากว่าค่ะ
หนังสือของพัชรีหนากว่านะคะ
ไหนอะพัทลุง
นี่ไงคะพัชรี เดี๋ยวคุณโจดูกระดานกับ teacher ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะข้อ1ตอบ
พัชรีมีหนังสือ
พัชรีตอบพัชรีนะคะเขาถามว่าใครที่มีหนังสือหนากว่าเราก็ตอบแค่ชื่อ นะคะพัชรี ต่อไปข้อที่2คุณน้ำอิงอ่านโจทย์ค่ะ
ผ้าห่มยาว1 เมตร 52 เซนติเมตร ผ้าปูที่นอนยาว1 เมตร 83 เซนติเมตร ผ้าชนิดใดยาวกว่ากัน
ผ้าห่มยาว1เมตรกับอีก52เซนติเมตรผ้าปูที่นอน1เมตรกับอีก83เซนติเมตรนะคะผ้าชนิดใดยาวกว่ากันเพราะฉะนั้นแล้วในหน่วยเมตรเขายาว1 เมตรเท่ากัน
ผ้าปู ที่นอน ผ้าปูที่นอนเนี่ย
เราก็ต้องมาเปรียบเทียบหน่วยเซนติเมตรเพราะหน่วยเซนติเมตรเขาไม่เท่ากันใช่ไหม52กับ83อะไรที่มากกว่ากันคะคุณโจ
52กับ83 83สิ
83มากกว่าใช่ไหมทีนี้เขาถามว่า ผ้าชนิดใดยาวกว่ากัน ผ้าห่ม1เมตรกับอีก52เซนติเมตร ผ้าปูที่นอน1เมตรกับอีก83เซนติเมตรผ้าชนิดใดยาวกว่ากันคะ
ผ้าชนิด
ผ้าห่มหรือผ้าปูที่นอนคะ
ผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอนนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่2ตอบ ผ้า
ผ้าปูที่นอน
ปูที่นอนนะคะ ต่อไปข้อที่3คุณ พาขวัญอ่านโจทย์ค่ะ
ข้อที่สาม
นั่งลายมือสวยขึ้นนะเนี่ย
แพรปลูกต้นกระบองเพชรสูง 6 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตร
อือฮึ
อีสปลูกต้นไผ่กวนอิมสูง 102 มิลลิเมตร ต้นไม้ของใครสูงกว่ากัน
แพรปลูกต้นกระบองเพชร6เซนติเมตรกับอีก7มิลลิเมตรรวมกันแล้วต้นกระบองเพชรสูงกี่มิลลิเมตรคะเราเปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตร เพราะฉะนั้น6เซนติเมตร6เซนติเมตรนะคะ6เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตรเราเอา10มาคูณ
10 คูณ
เอา10มาคูณได้เท่าไหร่คะ10คูณ
ได้10 มิลลิ10เซนติเมตรกับอีก2มิลลิเมตร
อะไรเอา10มาคูณคูณอะไรเอ่ยทิชชูนะลูก
คูณ6ไม่ใช่10มันก็ต้องคูณ10
ฟังดีๆแพรปลูกต้นกระบองเพชรสูง6เซนติเมตร6เซนติเมตรกับอีก7มิลลิเมตรแต่ต้นไผ่กวนอิมเนี่ยสูง102มิลลิเมตร
เดี๋ยวนะ
เขาถามว่า ต้นไม้ของใครสูงกว่ากัน กระบองเพชร6เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร
6เซนติเมตรเท่ากับ60มิลลิเมตร
60มิลลิเมตรบวกกับอีก7มิลลิเมตรเท่ากับ67มิลลิเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้นกระบองเพชรสูง67มิลลิเมตร ใช่ไหม ต้นกระบองเพชรสูง67มิลลิเมตรพีทปลูกต้นไผ่กวนอิมสูง102เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแล้วต้นอะไรสูงกว่ากัน
อิม
กระบองเพชรกับไผ่กวนอิม
ต้นไผ่กวนอิม
ไผ่กวนอิม
ไผ่กวนอิมใครปลูกไผ่กวนอิมคะ
เออ
พีช
พีทนะคะเขาถามว่าต้นไม้ของใครเขาไม่ได้ถามชื่อต้นไม้แต่เขาถามคนปลูกต้นไม้ ต้นไม้ของใครสูงกว่ากันเราตอบว่า
พีช
พีทถูกต้องค่ะ ข้อที่4คุณปายอ่านโจทย์ค่ะ
ธนาสูง1 เมตร 76 เซนติเมตร ทิวาสูง169 เซนติเมตร ใครมีความสูงมากกว่ากัน
ทีนี้เรามาเปลี่ยนหน่วยให้เป็น เซนติเมตรเหมือนกันนะคะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรเหมือนกัน ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเปลี่ยนหน่วยของอะไรก่อนของธนาใช่ไหมคะธนาสูง1เมตร กับอีก76เซนติเมตร1เมตรเท่ากับ กี่เซนติเมตรคะ
1เมตรเท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่
100 เซนติเมตรค่ะ
1เมตรเท่ากับ
1 เมตรเท่า
1 เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแล้วธนาสูง1เมตรก็คือ100เซนติเมตรแล้วใช่ไหมคะบวกกับอีก76เซนติเมตรธนาสูงเท่าไหร่
160
170
176 เซนติเมตร
176
176เซนติเมตรนะคะที่วาสูง169ใครสูงกว่ากัน
106
ธนา
เอ้ย176
176สูงกว่าแสดงว่าธนาสู
สูงกว่า
งกว่านะคะเขาถามว่าใครมีความสูงมากกว่าเราก็ตอบเป็นชื่อสรุปแล้วข้อ4ตอบธนานะคะต่อไปข้อที่5มุกซื้อเข็มร้อยมาลัยมา35เซนติเมตรและเข็มเย็บผ้ายาว38มิลลิเมตรเข็มชนิดใดยาวกว่ากันบอกแล้วว่าเซนติเมตรกับมิลลิเมตรหน่วยอะไรที่ใหญ่กว่ากันหน่วยไหนคะหน่วยมิลลิเมตรหรือหน่วยเซนติเมตร
เซนติเมตร
หน่วยเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเข็มใดชนิดใดที่ยาวกว่ากันคะเข็มชนิดใดลูก
เข็มร้อยมาลัย
38
ไม่ 38อันนี้เราอย่าดูที่ตัวเลขนะคะเราต้องดูหน่วยใช่แล้วค่ะ
เซนติเมตร อ๋อ 35 35 เลย
เซนติเมตรกับมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นแล้วเซนติเมตรถึงมันจะ35มันน้อยกว่า38ใช่ไหมแต่หน่วยเซนติเมตรเป็นหน่วยใหญ่กว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอบซื้อเข็มชนิดใดคะเข็มร้อย
ร้อย
เข็มร้อยมาลัย
เข็มร้อยมาลัยนะคะข้อที่6คุณกีตาร์อ่านโจทย์ค่ะกีตาร์ตาตา
ค่ะ teacher
อ่านโจทย์เนี่ยแอบไปเล่นเกมอีกแล้วพ่ออยู่ไหนนะโทรหาก่อน
อะไรเชื่อหนูไม่ได้เล่นเกมหนูก็นั่งฟังอยู่
เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนคุณน้ำอิงเขาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาคุณกีตาร์อ่านโจทย์ค่ะข้อที่6ยังอีก
อ่ะเจอข้อที่6
ใช่
แป๊บนึงนะคะหนูหาหนังสือก่อนหนังสือ
นั่นหนังสือก็ยังไม่พร้อมเรียนเลยคุณพ่ออยู่ไหนนะเอาคุณโจอี้อ่านโจทย์ข้อที่6 ค่ะ
โอ้ยเยอะหนังสือมันอยู่ในห้อง
ไม่ใช่
อ่านเป็นในห้องเรียนในห้องเรียน
ในห้องเรียนโต๊ะ
ครู
เก้าครู
กว้าง
ว่างหกกว้าง65 เซนติเมตร
เซน ชั้นวางของ
ชั้นวางของกว้าง
0.42 เมตร
0.42 เมตร
สิ่งใด
สิ่งใด
มี
มีความ
ขอนออาดอขนาด
ขนาดกว้าง
กว่า
กว่ากัน
ระหว่างโต๊ะครูนะคะกับโต๊ะวางของสิ่งใดมีขนาดกว้างกว่ากัน โต๊ะครูกว้าง 65 เซนติเมตรโต๊ะวางของกว้าง 0.42 เมตร
โต๊ะวางของ
โต๊ะครู
ทำไม ถ้าถามว่าสิ่งใดกว้างกว่ากันการที่เราจะหา หน่วยเล็ก แปลงหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่แปลงหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่เอามาทำไมกัน เอามาหารนะคะต้องเอา65หารกับอะไร
สี่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
สอง
กี่เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรคะ
100
100
100เพราะฉะนั้นต้องเอา65มาหาร100
จะหารเป็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม65หาร100เท่ากับเท่าไหร่คะ
500
ผมว่าเพื่อนน่าจะใช้เครื่องคิดเลขแน่
65นะคะหารด้วย100เรามาดูว่า100หาร65ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้อง
0.6
ใส่0ใช่ไหมคะเพราะว่า100หาร65ไม่ได้เราก็ต้องใส่0เติมจุดแล้วก็ใส่0นะคะ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บก็จะกลายเป็น650พอได้650 100ก็สามารถหาร650ได้ถูกต้องไหม คุณโจ100หาร650ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
100หาร100คูณอะไรที่ได้ใกล้เคียงจำนวนนี้
ร้อย
100คูณอะไรคะคูณ6ไหมได้600
คูณ
คูณ6นะคะ
เอา
ได้600ลบกันเหลือ
เหลือ
50นะคะ น้องโจเอาสุดคูณนะโอเคค่ะ แล้วยังไงต่อ100พอลบกันลงมาแล้วเหลือ50พอได้50แบบนี้ปุ๊บ นะคะเรามีจุดอยู่แล้วใช่ไหม เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราเติม0ให้5เลยให้50เลย
500
เติม0ไปแล้วได้500เพราะฉะนั้นแล้ว100คูณอะไรได้500คะ
100
ห้า
ไม่มีในนี้100คูณอะไร
500
ห้า
1คูณ 5ก็ได้5แสดงว่า100คูณ5ได้
ห้า
500
500คูณ5นะคะได้500เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโต๊ะครูกว้าง65เซนติเมตรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
มีค่าเท่ากับ
0.65 เมตร
65
เมตร
แต่ชั้นวางของ กว้าง 0.42 ซึ่ง 0.65 เมตรกว้างกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กินอะไรบ๊อบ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 เลย
แสดงว่าขิมเขากินทั้งวันลูกเขากินอีกแล้วเด็กๆคุณขิมเขากินอีกแล้ว
ก็นาวินบอกว่าไม่หิวกินขนมแต่นี่
โอ๊ย นั่นแหละ
ข้อ6สรุปแล้ว ชั้นวางโต๊ะชั้นวางของหรือโต๊ะครูกว้างกว่ากันคะ
ชั้นวางเอ้ยโต๊ะ
โต๊ะครูกว้างกว่ากันนะคะ ตอบโต๊ะครู ต่อไปข้อที่7คุณขิมอ่านโจทย์ค่ะ
เต้ยเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน 3.15 กิโลเมตร และเดินทางจากบ้านไปตลาด
กิโล
ใช่หน่วยใหญ่ที่สุดเลย
2,600 เมตร เต้ยเดินทางไปที่ใดไกลกว่ากัน
อ้าวแค่นี้ดูแค่นี้รู้หรือยังว่าเดินทางไปที่ไหนไกลกว่ากัน
โรงเรียน ไปโรงเรียน
ใช่แล้วเดินทางไปโรงเรียนไกลกว่านะคะเพราะว่า โรงเรียนเนี่ย ก็คือ
3.5 กิโล
3.15 ใช่ไหมคะกิโลเมตร 1,000 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรแสดงว่าเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยใช้ระยะทาง 3,000 เลยใช่ไหมคะ
3,000
3,000 เท่าไหร่
3,150
3,150 นะคะ กิโลเมตรแต่ไปตลาดแค่ 2,600
เมตร
เมตรซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นระยะทางแล้วไปตลาดกี่กิโลเมตรถ้าแปลง2 กิโลเมตรนะคะโอ้โหคุณโจเก่งมากเลย
2 กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วตอบว่าอะไรนะ
ก็มันเฉลย
อ๋อไม่มีอันนี้ แสดงว่า
จากบ้านไปโรง
เดินทางจาก เดินทาง จากบ้านไปโรงเรียนนะคะที่ไกลกว่า เสร็จแล้ว7ข้อ คุณกีตาร์เขียนหรือยังคะ เอ้าอะไรตก
ยังค่ะ
หนูเอา
หนังสือ
แบบแล้วค่ะ
โต๊ะมาต่ออีกสิลูก
ไม่เป็นไร
มันจะได้กว้าง
งงอันนี้ไม่ใช่ทอทหารนะ
จ้า
จอจานกับสัก
คุณซีเขียนหรือยังคะ
หืม อ่ะสีเข้าด้วยเหรอ
ใช่
ยังค่ะ
ยังค่ะยังค่ะใครตอบแทนเพื่อนเนี่ยฮะ ดึงโต๊ะมาต่ออีกสิลูกมันจะได้กว้างมีที่วางของ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ห้องนี้เป็นของเรา นั่นแหละลากมาเลยห้องนี้เป็นของเราเรานั่งตรงไหนก็ได้เอามาชิดตรงนี้เลย
โอ้ดีอ่ะ
โอ้ห้องนี้ห้องกว้างๆเป็นของ teacher กับโจอี้2คน จะนั่งตรงไหนก็ได้
แต่หนูว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านดีกว่า
จะเอาโต๊ะมาต่อกันกี่ตัวก็ได้ใช่ไหมโจอี้
ต่อเข้าไป
โอ้ต่อขึ้นไม่ได้ต่อขึ้นไม่ได้
พี่เธออยากให้หนูไปโรงเรียน
อะไรนะคะ
พี่เธออยากให้หนูไปโรงเรียนไหมคะ
อยากให้อะไรนะ
อยากให้หนูไปโรงเรียนไหม
อยากให้หนูไปมาสิ
หนูก็อยากไปแต่หนูไปไม่ได้
บอกแม่
มากับพี่อิง
บอกแม่
อ่ะโอเคค่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนใครที่เสร็จแล้วเอาวันนี้เอาวันละหน้าเราเรียนไปเรื่อยๆนะคะ
ออกมาได้ วาลาน่า
บานาน่า
ดีไหม
บานาน่า
เราใกล้จะจบเล่มแล้วไปเรื่อยๆเราก็เรียนไปเรื่อยวันไหน
ไม่เอา
เรียนได้ไวเวลาเหลือเยอะ teacher ก็จะให้2หน้า3หน้าก็ดูอยู่ที่เวลานะคะ ใครที่ ยังไม่เสร็จเขียนต่อให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่ง teacher ด้วยโอเคไหมคะ
ค่ะ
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 ต้องถ่ายรูปด้วยเหรอ?